ขอต้อนรับสาวๆทุกท่านสู่อาณาจักรแห่งความหฤหรรษ์ที่จะทำให้ค่ำคืนนี้ของสาวๆทุกคนมีทั้งความสุข ความฟิน ความจิ้นจนลืมไม่ลง ส่งเสียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ส่งเสียงอย่างเดียวไม่ได้ ผมไม่เชื่อเลยว่าทุกคนดีใจหรือว่ามีความสุขจริงๆ แต่ถ้าเกิดอยากให้ผมเชื่อ เปิดเมมได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเปิดเมมในฐานะที่สาวคนสวยคนนี้ให้เกียรติผมงั้นผมมีของขวัญมาให้ครับ
อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่ฮะมีใครจะเปิดตู้ไหมคะจะเปิดตู้ไหม
มีใครสนใจจะเปิดไหมครับ
ใครเปิดฮะเปิดเลย
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
นายนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
นี่แหละฮะมานะผู้ชายที่รู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไรเหมือนชื่อคลับเราเปียบ
ถ้าเกิดว่าให้ทุกคนจุ๊บผมฝ่ายเดียวเนี่ยมันดูจะเป็นการเอาเปรียบเกินไป งั้นผมขออนุญาต ขอจุ๊บคืนนะครับทุกคน
หวังว่า เขาจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะ
และสำหรับคุณนารินเจ้าของผับ ช่วยมารับของขวัญจากผมด้วยครับ ผมมีของขวัญพิเศษจะให้ครับ
ไปเลยค่ะ
Slow down.
มีอะไรอ่ะมีอะไรกันเธอ
Moving too fast, I know how to make this last all night. Take a breath, slow down, slow, slow down. 'Cause I got the time, you got those eyes giving me high. Something about you, baby. Comfortably, I'll take the lead in a daydream.